NBT 11 ทีวีอีสาน
จังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็พิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัด มุ่งส่งเสริมให้สหกรณ์มีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ในของส่วนของสมาชิกนะครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศของการประชุมโดยมีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ 2/2565 โดยมีนายอภิรักษ์พานูนสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้หารือถึงผลการจ่ายเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ตามมติคณะอนุกรรมการและสรุปผลการติดตามเร่งรัดหนี้เงินกู้ ที่ ถึงกำหนดชำระในเดือนมกราคม 2565 การสรุปผลการอนุมัติการเบิกจ่ายเงินกู้พัฒนากองทุนพัฒนาสหกรณ์อีกทั้งยังได้พิจารณาเรื่องโครงการศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์และโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาอาชีพแก่สมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่ครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าควรทำแผนเข้าไปให้คำปรึกษาแนะนำสหกรณ์ต่างๆค่ะเป็นระยะระยะเพื่อป้องกันความบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นจากการบริหารจัดการซึ่งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ต้องมีความเข้าใจในหลักการของสหกรณ์อย่างแท้จริงค่ะจึงจะส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง ขออภัยค่ะจึงจะส่งผลให้เกิดความเข้มแข็งอันเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกตามจุดมุ่งหมายของกิจการสหกรณ์ต่อไปได้ค่ะ
ครับ อืม